สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาพบกับสรรพคุณของว่านงาช้างค่ะ ว่านงาช้างเป็นไม้มงคลของไทยแต่โบราณเสริมบารมี ปลูกเพื่อป้องกันคุณไสยและมนต์ดำ คุณสมบัติของว่านงาช้างสามารถดูดขับสารพิษที่ลอยตัวในอากาศได้ค่ะ หรือว่าฟอกอากาศนั่นเองค่ะ เฮ็ดให้อากาศบริสุทธิ์ ส่วนสรรพคุณทางยา ว่านงาช้างของเฮาก็ใช้รักษาโรคได้หลายชนิดค่ะ อย่างเช่นโรคภูมิแพ้ หรือว่าไอ้ป้องกันไอ้ต้นของว่านงาช้างนี่เฮาก็ไปหั่นหั่นแล้วก็ไปโขลกมาพอกหน้า สามารถแก้ฝ้า ผู้ใดที่เป็นฝ้าน่ะแก้ได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาต้นของเขาเนี่ยลำต้นของเขาเนี่ยค่ะพี่น้อง ไปหั่นแล้วก็ตากแดด เอาไปต้มน้ำกินคือน้ำชานี่ค่ะพี่น้อง ก็แก้ได้หลายโรคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งดอกของว่านงาช้างค่ะ ซึ่งว่านงาช้างก็มีหลากหลายชนิดค่ะพี่น้อง สิเอิ้นได้หลายๆอย่าง บางคนก็เอิ้นว่านสุรโกฏก็มีค่ะ อันนี้ก็ดอกของว่านงาช้างค่ะพี่น้อง เป็นพืชยอดนิยมที่นิยมปลูกกันค่ะ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยามากมาย เป็นพืชที่นำมาตกแต่งประดับบ้าน และก็เป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ นี่คือสรรพคุณของว่านงาช้าง เป็นทั้งไม้ประดับและก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านด้วยค่ะ